สวัสดีค่ะ พบกันอีกครั้งนะคะกับอาจารย์เดียค่ะ Miss Angel Healing Tarot นะคะ ที่จะใช้ศาสตร์ Healing Tarot และ Miracle Number ในการทำนายดวงชะตาด้านการเงินของท่านไพ่จะสามารถบอกถึงสถานการณ์ด้านการเงินของท่านแต่ละราศีว่าในเดือนตุลาคมนี้ท่านจะมีสถานการณ์ด้านการเงินเป็นอย่างไรค่ะ ราศีพฤษภนะคะ ชาวราศีพฤษภประจำเดือนตุลาคมค่ะ สถานการณ์การเงินเป็นอย่างไรนะ เรามาดูกันนะคะ อาจารย์จับได้ไพ่ Eight of Pentacles หรือไพ่หนึ่งเหรียญนะคะ บ่งบอกว่ามีโชคลาภ มีเกณฑ์ที่จะได้รับข่าวดีหรือว่าได้รับการสนับสนุนอย่างไม่คาดฝัน สิ่งที่ตั้งใจไว้ ก็จะมีโอกาสประสบความสำเร็จแล้วก็เป็นสิ่งที่รอคอยมานาน ดังนั้นเดือนนี้ท่านมีเขาเรียกว่ามีความโชคดีแล้วก็ประสบความสำเร็จในเรื่องของการเงินที่จะสมหวังดังใจได้ดีทีเดียวค่ะ หากต้องการรู้ดวงการเงินของท่านเพิ่มเติมนะคะ ก็ง่ายนิดเดียวค่ะ เพียงกดมาที่ดอกจันสามสามหกสองหนึ่งแล้วโทรออกค่ะ เท่านี้ท่านก็จะได้ฟังรายละเอียดพร้อมเคล็ดลับเสริมดวงให้กับท่านประจำเดือนตุลาคมนี้ค่ะ